กลับมาในช่วงที่ สอง กับคนแคระบนบ่ายักษ์ครับ กับรองศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์ชูเพชรเช่นเคยครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้สักครู่ที่พักนะครับ สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม แล้วก็ ศูนย์สอง สามศูนย์แปด ศูนย์ห้าห้า โทรกันมานะครับ ทั้งหนังสือแล้วก็พวงกุญแจรวมกระทั่งเสื้อ
ครับ ครับ
ยืดก็รออยู่นะครับ
ครับ อ่าเสื้อยืดก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาจารย์จักร เอฟ ซี ดอท คอม นะครับเข้าไปดูได้นะครับอ่าเดี๋ยวใส่มา
อาจารย์ต้องใส่มาโชว์บ้างวันหลังอะ
เดี๋ยวใส่มาต่อ คราวหน้าใส่มา
อ่ะ อ่ะ
อ่า
นะครับทั้ง
เรายังพูดไม่จบเรื่องญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่เรื่องญี่ปุ่นเมื่อกี้ถึงถึงปอไหนแล้วอาจารย์
ถึงชั้นประถมละ
ผมว่าเนี่ยขอพักไว้ว่าอาเซียนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ประถม อ่า อ่า
วันนี้เนี่ยขออนุญาตเถอะวาดไว้ก่อนแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยน่าศึกษาอย่างยิ่งเพราะว่ามันขอโทษนิดนึงภาษาอังกฤษ
ขอขอ ญี่ปุ่น ครับ
certify มันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าคนของเขาเป็นประเทศที่มีคุณภาพจริงๆอาจารย์ตอนสึนามิเซนไดอ่ะ
อืม อืม อือฮึ อา
หนีตายทุกคนจะเห็นภาพที่แม้แต่หนีตายยังเข้าแถว
เป็นวินัยจริง
เพราะเขาพิสูจน์แล้วว่าเป็นวิธีที่เร็วที่สุด
ๆ ครับ
ถูกไหม
เพราะถ้าคนมารุมกันหมดเนี่ยมันไปไม่ได้เลยนะครับ
มันมีรอดบางส่วนที่เหลือตายหมด
ครับ ก็คงเหมือนการขับรถอย่างบ้านเรามั้ง ถ้าทุกคนเอาแต่ละครับ ถึงทางแม้จะออกออกไปปั๊บมันก็ไปไม่ได้
มันก็จะไหลไป
ก็รถติด แต่ถ้าเรามีวินัย
เหมือนออกจากโรงหนังอะอ่ะหรือว่าแย่งเข้ารถไฟฟ้าคนก็คนไทยก็เริ่มเรียนรู้นะแต่อาจจะช้าเขาพันปี
อาๆ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังดีไงผมว่าไม่ผมเรามองเห็นพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปในการรอรถเมล์รอแท็กซี่ซึ่งดีขึ้น
เริ่มเปลี่ยนไป อืม ครับ อา ดีขึ้นครับ แต่รอแท็กซี่นี่เห็นชัดเจนนะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
อ่ะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเริ่มรู้ว่ามันมีการแซงถ้าแซงจะถูกตำหนิอย่างไรมันมีบ้างแต่ว่าน้อยลง
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ช่วยกันตำหนิแล้วกัน ถ้าใครแซงคิวไม่อยู่ในระเบียบวินัยก็
อ่ะแต่การศึกษาช่วยเร่งได้
อาใช่ครับ ช่วยกัน นี่เรามาดูที่น่าสนใจประเด็นครับ ที่ผมชอบมากก็คือว่า เนี่ยครับ เขาบอกว่าในโรงเรียนเนี่ยนะครับ เขาจะมีการเปลี่ยนที่นั่งนักเรียนของเขาเนี่ยทุก สาม เดือน
อ๋อเออของเราไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนั่งไหนนั่งเลย
เพราะนั่งประจำเราก็จะมีเพื่อนซี
ครับ เขาเปลี่ยนครับ
จะได้หมุนเวียนเพื่อนซี
ใช่ แล้วเพื่อนซี้จะได้เปลี่ยน แล้วครูก็จะได้เห็นว่า เออ ว่าเขาอยู่ตรงนี้เปลี่ยนที่บ้างครับนะฮะ
ปฏิสัมพันธ์
เพื่อสร้างความคุ้นเคยในการอยู่ร่วมกัน
เออก็ดีนะ
เพราะเด็กเนี่ยมันก็มีหลายสารภาพในสังคม คุณก็ต้องเปลี่ยนสารภาพ ก็ต้องฝึกเรียนรู้ตั้งแต่อยู่โรงเรียน
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับเอออันนี้อันนี้แปลกอันนี้ดี
นะครับ จะรู้ว่านั่งติดกับใครนะฮะ
ของเรานั่งแล้วนั่งลากงอกเลย
เริ่มให้เขาบอกว่าอะไรฮะ วิธีเริ่มนะ เริ่มให้เด็กหญิงเปลี่ยนที่นั่งก่อน
อืมอ๋อเหรอ
โดยให้เด็กผู้ชายออกไปนอกห้องเรียน แล้วผู้หญิงก็เคลื่อนย้ายโต๊ะไปวางที่ตัวเองชอบ และให้ผู้ชายกลับมา
อ๋อให้ผู้หญิงเลือก ก่อน
Lady First ครับ เห็นไหม เขาฝึกความเป็นสุภาพบุรุษ
อ่าเดี๋ยวผู้หญิงก็เลือกไปนั่งท่านณเดชน์ตรงไหนก็นั่งตรงนั้น <laughs> ใช่เปล่า
<laughs> นะ เขาบอกว่าผู้ ผู้ชายก็
นี่อาจารย์จักรนี่เด็กผู้หญิงย้ายเก้าอี้เต็มเลย
ย้ายหนีดิ
มาตรงย้ายมาตรงนี้
อ๋อ นึกว่าย้ายหนีนะครับแล้วบอกว่าอะไรครับ
<laughs> ไม่หนี
ให้ผู้หญิงจัดการออก นี่คือเป็นมารยาทสังคมที่สอนอยู่เลยครับ
อืมแม่บ้าน
นะ ดีเนาะ ถามว่าดีความคิดดีนะครับ
อืม
นักเรียนในเกรด
เด็กผู้ชายคงก็จะต้องเริ่มเรียนรู้ไงอาจารย์ทำไมผู้หญิงก่อนนะ
ฮะ อืม
บางคนเด็กมันจะถามไงอ้าวก็เป็นผู้หญิง
ครับ อ่า ให้เกียรติเขา
ใช่ไหมเขาเกิดมานี่ร่างกายไม่แข็งแรงเท่าผู้ชายก็เลยเขาก่อน
อืม อืม ใช่ครับ
เออก็เริ่มเรียนรู้
ผู้ชายเราต้องมีความเข้มแข็งเป็นผู้นำครับ
อดทนกว่าคุณก็ต้องให้เกียรติเขาก็เป็นแม่คุณเงี้ยเป็นภรรยาคุณ
ครับ ใช่ เนี่ย เพราะว่าเรื่องแบบนี้นะ เมืองไทยที่มีปัญหาทุกวันนี้ที่เราเจอ
เพราะเด็กมันอาจจะถามอ่ะ
เราเจอปัญหามากคือเด็กผู้ชายไม่ค่อยให้เกียรติเด็กผู้หญิงก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
เออ ผู้หญิงเขาเรียกร้องสิทธิเท่ากันไง
ไอ้ตรงนี้นะบางทีเราเรียกร้องเรื่อง เรียกร้องในสิ่งที่ไม่ควรจะเรียกร้อง
มันเท่ากันในสิทธิแต่พูดจริงๆในแง่กายภาพและหลายๆเรื่อง
ครับ
ก็ไม่เท่ากันก็ไม่ได้แปลผู้หญิงด้อยกว่านะผู้ชายก็ด้อยกว่าในบางเรื่องเพราะธรรมชาติก็แบ่งหน้าที่
ครับ ไม่ใช่ ใช่ครับ ความแข็งแรงนะผู้ชาย แต่ความอดทนนะผู้หญิงก็สูงกว่าแต่วันนี้ผู้หญิงกลับมาเรียกร้องในเรื่องบางเรื่องที่ไม่ควรจะเรียกร้อง
อดทนเขาแบ่งหน้าที่มาแล้ว
เช่นอะไรครับ ฉันอยากจะโชว์อะไรฉันฉันก็โชว์ได้มีเสรีภาพนั่นไม่ใช่หรอกครับคนละเรื่อง บอกเป็นเสรีภาพของร่างกาย เสรีภาพแห่งเรือนร่าง ฟังแล้วน่ากลัว
รักนวลสงวนตัวอายใบตองมันบ้าง
อืม <laughs> เอางั้นเลยนะ
รู้จักไหมใบตองมีนวลนะ
ไม่ต้องอ๋อ นึกว่าดารา
รักนวลสงวนตัวไงใบตอง <laughs> ไปเรื่อยๆเอามากลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นไม่จบถึงชั้นไหนละอาจารย์
<laughs> ใบเตย ใบเตยและใบตอง <laughs> นี่เกรดเกรดหนึ่งเกรดเกรดหนึ่งถึงสี่
ย้ายย้ายโต๊ะ
อ่าว่านะ
ผู้หญิงย้ายก่อน
ย่อยก่อน แล้วนี่ครับนักเรียนในเกรดไอ้ปหนึ่งถึงปสี่เนี่ยจะเลิกกลับบ้านได้หลังอาหารกลางวัน
อืม
ปห้าปหกจะเลิกกลับบ้านหลังสิบห้านาฬิกาใช่
อ๋อเรียนครึ่งวัน
แต่ปห้าปหกนี่ต้องเลิกบ่ายสาม มัธยมต้นเข้ารวมชุมนุมตอนสิบแปดครับต้องมาชุมนุมกันต้องมาช่วยกันนะครับ
บ้านเราติดตรงไหนป่ะพอเด็กเล็กกลับอ่ะพ่อแม่ยังไม่กลับบ้านน่ะ
อืม อืม
เนี่ยมันติดตรงนี้นะนี่พูดจริง
ครับ ครับ
ไม่ได้
อืม แต่ปรับสิมาปรับใช้ไม่เป็นไรปรับใช้
ทำไง
ก็อาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นให้เด็กเขาเป็นกิจกรรม
อ่าเพราะว่ากลับปั๊บพ่อแม่ต้องมารับ
อ่า
พ่อแม่อีกครึ่งวันทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาในแง่ของชีวิตจริงๆเพราะว่า
อืมอืมต้องวางแผนให้ดีครับอ่าแต่ว่าโอเคล่ะเอาเนื้อหามามาเนื้อหามาดีกว่านะครับมัธยมปลายจะเรียนกวดวิชาถึงสองทุ่มถึงสามทุ่มมีกวดวิชานะเขามี
อืม อ่ะ โหนี่เขาเรียนหนักนะ
ชั่วโมงเดียวสองทุ่มถึงสามทุ่ม
อ๋อแต่รถเขาไม่ติดเขาเรียนไปแล้วก็เดินกลับบ้านไง
เรียนแค่ตรงนี้ อ่าเรียนชั่วโมงเดียวอ่าเรามาดูเกรดห้าเกรดหกอาจารย์กบ เด็กปห้าปหก
ปห้าปหก
ต้องเป็นต้นแบบของรุ่นน้องนี่สุดยอดเลยเด็กปห้าปหก
โอ้เริ่มแล้วเป็นรุ่นพี่แล้ว เพราะว่าเขาจะมีเคยได้ยินไหมลูกพี่ครับ
อืม
เห็นไหม
อืมอืมอืม
อืมยืดมากเขามีลูกพี่ไง
สุดยอดเลยนะฮะ เพราะว่าเจ้าเด็กจะต้องเตรียมตัวไปเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับเด็กในกลุ่มจะควบคุมการกันเองควบคุมการเรียนนะเป็น
อืม
group control ใครได้คะแนนในกลุ่มตกต่ำต้องช่วยกันโอ้โหสุดยอดเลย
อืม อันนี้เป็นความรับผิดชอบแล้วก็มี
ในกลุ่ม
การเขาเรียกนะเผื่อแผ่เพื่อสังคม
สมมติว่ากลุ่มนี้มี ห้าหก คนเด็กในกลุ่มในเพื่อนเขาเรียนแย่ต้องช่วยกันติวต้องดึงเขาขึ้นมา
อันนี้แย่ อืม
แต่แต่เมืองไทยไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับการว่าเหยียบหัวครับ
นะ ไอ้ใจแอน
ยังเหยียบหัวมึงไปเอามันเก่งที่สุด
โนบิตะต้องไปติวใจแอน
ใช่ต้องช่วยกัน แต่เมืองไทยไม่เลย
ถ้าไม่ติวไอ้ใจแอนบีบคอ
เมืองไทยทำไงก็ได้ครับเรียนให้สูงที่สุดคนเหยียบคนอื่นไป
เออโอ้ยเพื่อนคะแนนน้อยดีคะแนนเราจะได้สูง
เราเก่งที่สุดไม่ได้ครับเขาต้องไปด้วยกันเป็นทีมไปด้วยกัน
โอ้ อ่ะ
นะฮะเนี่ยครับดูแลหลากหลายไหมครับพอมาถึงปห้าปหกนะครับนะครับเรียนเพิ่มในวิชาเศรษฐคหกรรมศาสตร์
เศรษฐ
อ่า
คหกรรมศาสตร์
อืมน่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์บวกบวกกับเรื่องของคหกรรมเข้าไป
มีเศษด้วยนะ อืม
มีงานฝีมือดูแลความสะอาดของโรงเรียนนะ อาจารย์กบจำได้ไหม
ทำเวร
เราก็มี
มีไหมเนี่ย
ของเรามีทำเวรแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าไม่ค่อยมีแล้วนะการภารโรงทำหมด
ผมต้องทำเวร เช็ดกระดานกวาดบ้านถูพื
ใช่ แต่ก่อนสมัยอาจารย์เรี้ยนอาจารย์เรียน
นอัดเอี่ยมเลย
อาจารย์เรียนทันกระดานดำไหม
ทานกระดานเขียว
กระดานเขียวแล้วอาจารย์เคยโดนคุณครูบังคับให้ไปลบกระดานไหม
เออ ถ้ามาสายส่งกันบ้านช้าก็ต้อง
อ่า
ลบกระดาน
มีหน้าที่ลบกระดานฝุ่นคุ้งเลยใช่ไหมครับ
เอ่อหน้าขาวเลย
<laughs> แต่ของเขาเป็นอย่างนี้ครับถ้าของเขาโรงเรียนโรงเรียนของญี่ปุ่นเนี่ยเน้นหนักมากคือให้เด็กรับผิดชอบเรื่องความสะอาดเพราะว่าจะสอนให้เด็กรู้ว่าถ้าหนูไม่อยากทำความสะอาดให้เหนื่อยหนูก็อย่าทำสกปรกสิ
อืม ก็อย่าทิ้ง
ใช่ แต่ของไทยมันเป็นอย่างนี้ครับคนทำทำไป นักการภารโรงก็ทำไปฉันทำสกปรกก็ทำไป
อืม ไม่งั้นจะมีคนกวาดถนนทำไม คนจะพูด
อ่า
พูดอย่างงี้
แทนที่จะสำนึกช่วยเขากลับทิ้งสเปะสปะไม่ได้นะครับเราต้องรับผิดชอบร่วมกันโรงเรียนญี่ปุ่นสะอาดมากเคยไปนั่งถามว่ามีนักการภารโรงกี่คนก็บอกไม่มีครับ
อืม โอ้ อาจารย์อย่าว่าแต่โรงเรียนเลย สถานีรถไฟฟ้า อย่างเช่น กินซ่า คนผ่านวันละ สามล้านคนเนี่ย
สะอาด
ยืนเนี่ยไม่เคยมีเห็นอะไรหล่นสักอันหนึ่งอะนี่พูดจริงๆผมไปยืนจ้องอะทำได้ยังไง
อืมอืม ครับ อืม อืมของเรานี่สเปะสปะหมดเลย
เออ
เราเห็นครับเมืองไทยดูครับบางคนขับรถยนต์นะขับรถหรูด้วยนะสูบบุหรี่ครับแล้วก็เปิดกระจกเขี่ยบุหรี่ข้างนอกโยนทิ้งข้างนอก ความหรูของรถไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของจิตใจที่หรูเลยผมว่าถ้าอยากสูบก็ปิดกระจกสูบอัดเข้าไปเต็มที่ครับมวนเดียวมันคุ้งทั้งแล้วก็อัดเข้าไปตลอดทางเลยสิครับสร้างความเดือดร้อนคนอื่นทำไม
อืม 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 ใช่
นะครับนี่ครับ
นี่เพราะการศึกษานี่ไง
การศึกษาสำคัญมาก
ความสะอาดอะไรต่ออาจารย์
ครับดูแลความปลอดภัยการเล่นกับรุ่นน้อง
อืมใช่ไหม
ไปเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลเขา
เรียงลำดับความรับผิดชอบแล้ว
อย่าไปรังแกเขานะแต่ดูแลเขา
อา
ดูแลดอกไม้ต้นไม้ประดับดูแลระบบการประชาสัมพันธ์โรงเรียนประกาศของหายประกาศกิจกรรมสุขภาพห้องสมุดประชุมผู้นำนักเรียน
โอ้ อันนี้เน้นชุมชนแล้ว
โอ้โหทำทุกอย่างครับมีสภานักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมเลยครับ
นะครับ อืม
มีสภานักเรียนแล้วทำปฏิทินโรงเรียนดูแลอาหารกลางวันช่วยกิจกรรมอย่างอื่นสร้างความรับผิดชอบให้กับเด็กทั้งหมดเลย
อืม นี่ ป. ห้า ป. หก
ครับมันมากกว่าการเรียนครับ
อืม
เขาสอนเด็กเขาให้เป็นพลเมืองที่ดีพลเมืองคือพละเมืองคือกำลังของเมือง
อืม
ไม่ได้สอนเป็นแค่ประชากร
เออ ไม่ใช่ ภา พละ แปลว่ากำลังไม่ใช่ภาระ
ไม่ใช่ภาระ ของเราภาระเมืองเยอะมากนะของเราพวกเราภาระเมืองนะครับ
อา ภาระเมืองงั้นโตมาก็จะไม่หนีสภาไม่หนีภาษี
ครับ ครับ ไม่เสียบัตรแทนกัน
จะรับผิดชอบ เอ่อ ไม่เสียบบัตรแทนกันไม่โกงเลือกตั้งถูกเปล่า?
อืม อืม ครับ ครับแล้วก็ต้องเคารพกฎหมาย
เออ
บ้านไหนเมืองไหนก็ช่างครับถ้าไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้ครับ
ก็อยู่ไม่ได้
เหมือนนักกีฬาถ้าไม่เคารพกติกาก็เป็นนักกีฬาไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นครับ
ก็ไม่ต้องเล่นกัน ชกกันเลยจบ
ครับ กิจกรรมการเล่นออกกำลังกายเป็นของนักเรียนทุกระดับชั้นครับต้องออกกำลังกายแต่เขาเน้นกิจกรรมการเล่นออกกำลังกาย
อืม เออ อา
ของเราเน้น
<chuckles>
iPad ครับ
อา ๆ
คุยกันครับไลน์กันครับเด็กก็ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับนั้นทุกกลุ่มจะต้องมีระบบการวางแผนเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกครั้ง
อืม
แต่อยู่ภายใต้กติกากฎเกณฑ์นะครับโดยมีครูให้คำแนะนำ
อืม
การติดนิสัยพวกนี้เพื่อรับชัยชนะเนี่ยแต่ให้ความเคารพผู้ที่พ่ายแพ้เนี่ยจึงอยู่ในสายเลือดของคนญี่ปุ่นครับ
เคารพผู้ที่พ่ายแพ้
ถูกต้องครับ ไม่ไปเหยียบย่ำเขานะครับก็เราชนะแล้วก็ต้องรักษาแชมป์ไว้ในความคิดของเขาแต่ว่าไม่ได้ไปเหยียบย่ำว่าคุณแพ้แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงคุณแพ้แล้วผมจะคุณ
อืม อืม
คุณไม่เลือกผม
อืม
ผมก็ไม่เชื่อคุณอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อา อันนี้คือน้ำใจ
ครับ
นักกีฬานะครับ
นะฮะ ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ อาจารย์เคยได้ยินคำว่าวัฒนธรรมไคเซ็นไหมฮะ
ไม่ได้ยินครับว่าไง?
วัฒนธรรมไคเซ็นนี่ดังมากในเชิงของการทำธุรกิจในเมืองไทยที่นำมาใช้ครับเป็นวัฒนธรรมที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับญี่ปุ่นที่เกิดมาจากการรวมตัวกันปรับปรุงควบคุมกันดูแลกันโดยมีความเชื่อตรงนี้ครับ
ยังไงครับ?
จะไม่มีวันใดที่ผ่านไปโดยปราศจากการปรับปรุงณที่ใดที่หนึ่งของบริษัทการทำงานจะต้องมีการประชุมกันบ่อย
นี่คือเป็นการพัฒนา
ครับ
สิ่งที่คิดว่าสมบูรณ์แล้ว
วันนี้ในการบริหารงานของของบริษัทของญี่ปุ่นใช้ไคเซ็นเยอะมากนะครับ
อืม
คือต้องมีการจับกลุ่มมีการประชุมกันพูดคุยกัน แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยพยายามจะเรียนรู้ตรงนี้จากญี่ปุ่น แต่ผมกลัวจังเลยครับ มันจะดีมากที่ญี่ปุ่น แต่กลัวจะมามรณกรรมที่เมืองไทยเหลือเกิน เพราะคนไทยไม่ได้จริงจังกับมันเท่าไหร่
อืม อืม
พอเอาเข้ามาก็ทำแต่รูปแบบจัดประชุมแต่ไม่ได้เอาจริงเอาจัง
ไม่ได้เอาผลไปใช้เอาแต่เอาแต่พิธีกรรม
ใช่ครับต้องทุ่มเท ใช่ครับ แล้วเห็นไหมครับห้าสอเอามาตั้งกี่ปีแล้วเราก็ยังไปไม่รอด
นี่ สิบสอง สติกเกอร์จะรอดไหมเนี่ย
นี่คือความห่วงใยคือจะมีแต่ขอ
นะขอภาวนาให้รอดแล้วไป
อยากส่งเสริมให้มันเกิดขึ้น อยากให้คุณธรรมของเรามันดีขึ้นนะครับ
อืมไคเซ็น
ญี่ปุ่นมี ครูญี่ปุ่นเขาเชื่อมั่นในวิธีการนี้มากนะครับนะฮะโดยเชื่อว่าไม่มีวันใดที่จะผ่านไปโดยไม่มีการปรับปรุง นั่นคือมีการปรับปรุงตลอดเวลาทุกวัน
ก็ต้องดีขึ้นทุกวัน
จะไม่มีวันหลงอยู่กับความชนะในวันนี้ แต่เขาจะดูว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไป
อืม
เรามาถึงมอต้นอาจารย์กบเพิ่งมาถึงมอต้นนะเนี่ย
โอ้ เออ อ่ะ
มอต้นครับเกรดเจ็ดถึงเก้าคือมหนึ่งถึงมสามครับเป็นการเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กตอนปลายเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้น
มหนึ่ง อืม
เริ่มมีเครื่องแบบนักเรียนตามสถาบันของตัวเองแล้วครับ
อ๋อ เริ่ม
ไม่ใช่เขาไม่มีมีครับ
เริ่มมีกฎ ชีวิตต้องมีระเบียบ
ครับเขามีกฎแล้วครับ
เมื่อ เมื่อถึงอายุสมควร
ครับ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องแบบในระดับมัธยมปลาย
เออใช่ ใช่ไหม เด็กผู้ชายใส่ชุด
ถูกต้องครับ
ชุดดำ ผู้หญิงก็จะมี
ใช่
ชุด
เขามีชุดของเขากระโปรงเป็นลายสก๊อตโดยส่วนใหญ่
เออ แต่ตอนเด็กนี่อิสระ
ไม่เป็นไร ก็ยังเด็กอ่ะ
เออ แปลกเนาะ
นะฮะยังเด็กอ่ะเขาต้องการจะเน้นเรื่องการเข้ากับสังคมยังไม่พูดถึงระเบียบวินัยนะครับแต่มาตรงนี้มาชัดเจนมากเรื่องตรงนี้นะครับสร้างความรู้สึกตระหนักในการเรียนตระหนักด้านจิตวิทยาความรับผิดชอบนะครับพร้อมทั้งเพิ่มโปรแกรมทางสมองที่ให้บรรลุเป้าหมายไว้นะครับเพิ่มความหิวกระหายที่จะเรียนให้เก่งที่สุด
เออ อืมอืม อืม
นี่ไงไคเซนอยากให้เก่งที่สุดเป็นที่หนึ่งฮะ
อืม
ตั้งแต่กีฬาเลย
ทุกอย่างต้องทำให้ดีที่สุดแต่อยู่ในกติกานะ
นั่นดีที่สุดครับ เพื่อจะเรียนต่อในให้ดีที่สุด
ไม่ใช่โกงนะ
ไม่โกงครับ
อยู่ในกติกา
อยู่ในกติกาครับไม่จดข้อสอบเข้าไปในห้องสอบครับ
อืมไม่เอาเปรียบเพื่อนถูกไหม
ไม่เอาเปรียบครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปตอนเข้าไปเข้าในภาคพิเศษแต่จบมาในภาคปกติเขาไม่ทำครับ
สังเกตแต่ก่อนจะมีภาพยนตร์ซึ่งเป็นญี่ปุ่น แล้วก็
อืม
ส่วนมากเป็นเรื่องกีฬา
อืม
ในเรื่องมีเน้นในการแข่งขันตลอด แต่จะมีความเป็นนักกีฬาที่คนที่ชนะจะมาช่วยเหลือผู้แพ้เสมอ
อาจารย์อาจารย์กบดูนะเกมโชว์ของญี่ปุ่นเขาจะเน้นเรื่องการแข่งขันแบบเป็นมิตรภาพกัน
อืม
รายการมารายการด้วยความเคารพนะครับผมชอบดูนะครับรายการของเมืองไทยที่มีการประกวดร้องเพลงบ้างอะไรบ้างนี่ผมผมก็ดูนะครับที่ส่งเสริมเด็กให้มีประกวดร้องเพลงแต่ผมไม่ชอบตอนจบทุกครั้งที่เวลาจะประกาศผลปั๊บกล้องจะต้องไปจับฝ่ายที่แพ้แล้วก็พอตัวเองไม่ได้รับรางวัลปั๊บก็ร้องไห้จับมือร้องไห้กันภาพแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นครับมันเหมือนกับว่าพ่ายแพ้คือความเจ็บปวดพ่ายแพ้คือความเสียหายแต่มันควรจะเป็นพ่ายแพ้ปั๊บคนแพ้ควรไปแสดงความยินดีกับผู้ชนะแล้วบอกรอบหน้าจะมากันใหม่มันต้องมีสปิริตแบบนี้
ฉันจะเก่งกว่านี้
ถูกต้อง
แล้วฉันจะมาชนะเธอ
แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าอะไรครับรายการแบบนี้พอแพ้ปั๊บก็ต้องเอากล้องไปโค้ชทางฝ่ายแพ้จับมือกันไว้แล้วร้องไห้เสียใจเป็นการสูญเสียมันทำให้เขารู้สึกว่าความพ่ายแพ้คือความสูญเสียซึ่งมันไม่ใช่การพ่ายแพ้คือบทเรียนที่จะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นถูกต้องครับนั่นคือญี่ปุ่นก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
เป็นความสูญเสีย พัฒนาต่อไป
มารายวิชาในตอนม.ต้น
นี่แม้แต่เกมโชว์นะ
เกมโชว์แล้วฮะเขาเขาซึมซับมากฮะอาจารย์กบ
เออ
นะเกมโชว์บ้านเราฮะโชว์อย่างที่เห็นอยู่ฮะผมเหนื่อยมากเห็นแล้ว
อ่า
รายวิชาที่มต้นครับมีสี่กลุ่มวิชาครับอาจารย์กบวิชาแกนมีอยู่แปดวิชา
อ่ะ ผมพยายามลอกแล้วเนี่ยจะไปเปิดโรงเรียนแล้วเนี่ย
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นฮะอาจารย์
แปด
สังคมสังคมศาสตร์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ศิลปะบริสุทธิ์นี่อาจารย์อธิบายครับศิลปะบริสุทธิ์ต่างกับศิลปะประยุกต์อย่างไรอาจารย์จบศิลปะ
อืม อืม โอ้ ศิลปะบริสุทธิ์ก็พูดง่ายๆเพื่อความงาม ล้วนๆศิลปะประยุกต์ก็คือความงามที่นำมาใช้กับประโยชน์ใช้สอย
อ๋ออันนี้คือเอาความสวยงามของมันความงามของตัวมัน
อ่าตามทฤษฎีล้วนๆ
ยังไม่พูดถึงเรื่อง
เช่นสัดส่วนสีสัน รูปร่าง
ยังไม่พูดถึงการตลาด
อ่าแต่ถ้าเกิดประยุกต์เนี่ยหมายถึงว่าเฮ้ยคุณทำกระเป๋ามาแล้วเนี่ยกระเป๋ามันใส่ช่องไหนยังไงรูดซิปได้หรือเปล่าขายได้หรือเปล่า
ไม่พูดถึงเอามาขาย อ๋อ อืม
อ่าแต่บางอย่างพูดกระเป๋าทำสวยเดียวทำสวยอย่างเดียวแต่ขายไม่ออก
อาจารย์กบแล้วการสอนศิลปะเนี่ยควรจะเริ่มที่ศิลปะบริสุทธิ์ก่อนแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเพราะนี่คือทฤษฎีก่อนก่อนที่จะไปประยุกต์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 แปลว่าอะไรอาจารย์
อืม อืม
มันต้องมาต่อทีหลังใช่ไหม
ต้องได้ตรงนี้แน่นก่อน
อ่า
แสดงว่านี่เขาวางแผนถูกสอนเรื่องศิลปะบริสุทธิ์ก่อน
ถูกต้อง ฮะ
นะฮะแล้วก็ไปสอนเรื่องสุขศึกษา
คนญี่ปุ่นถึงมีศิลปะไง
พละไปนี่ฮะศิลปะอุตสาหกรรมงานฝีมือมีวิชาเลือกด้วยอาจารย์กบ เลือกวิชาภาษาต่างประเทศครับและวิชาพิเศษอื่นๆเช่นดนตรีศิลปะว่ากันีไป
อืม ดนตร
อันที่สามกลุ่มวิชาศิลธรรมโอ้โหสุดยอด สัปดาห์ละหนึ่งคาบต้องสอนและที่สี่ครับกลุ่มหลักสูตรพิเศษและกิจกรรมต่างๆเช่นกีฬากิจกรรมการแสดงละครว่ากันไป
อืม อืม อืม
เขาจะมีสาม สี่สาขานี้เด่นมากทั้งองค์ความรู้ทั้งศิลปะสมองทั้งสองซีกเลยอาจารย์
อืม เออ
นะแล้วก็เน้นเรื่องนะครับ
แล้วทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
ชอบมากตรงมีศีลธรรมเขายังเห็นความสำคัญอยู่
และศิลปะผมเน้นว่าศิลปะเพราะว่าคนมีศิลปะเนี่ยอาจารย์โตขึ้นเนี่ยคนมีศิลปะก็จะมักจะต้องเป็นคนดีเพราะรู้ว่าอะไรงามอะไรถูกอะไรต้อง
ใช่ ใช่ เออถ้าอย่างพูดที่ผมคิดถึงสามก๊กเลย สามก๊กเนี่ยนะฮะเราสังเกตเขาว่าผู้นำอย่างคงเบ้งเนี่ยเขาได้ทั้งศิลปะได้ทั้งศาสตร์และทั้งศิลป์เลยนะ
แต่งกลอนได้
คนที่เป็นผู้นำเขานี่ตั้งต่องกรต้องเล่นดนตรีได้
มีสุนทรียะไง
ใช่ครับ
มันก็จะไม่ทำชั่วไงเพราะรู้ว่ามันเป็นความไม่งามไง
ผู้ผู้นำของของในสามก๊กนี่เล่นดนตรีหมดเลยนะเล่นดนตรีแต่งขับกลองใช่แบบนี้หมดเลยนะแสดงว่าศิลปะมันมีอยู่
อืม ตีขิม เออ ดีดพิณเงี้ย
ตรงที่อาจารย์กบพูดเลยต้องมีความรู้เรื่องศิลปะด้วย
อืม
เขาบอกอย่างนี้ครับสูตรของเขาครับการเรียนจะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นแต่เรียนให้แคบลงคือลึกลง คือคือตอนแรกจะเรียนกว้างแล้วก็ค่อยบีบให้ลึกลงครับลึกลงไปในเนื้อหาและเข้าใจอย่างความเป็นจริงจังนะครับและก็สู่โลกของการจ้างงาน
อืม อืม อืม
นะออกมาสู่เรื่องของการทักษะในอนาคตแล้ว
นี่นี่เริ่มเกี่ยวกับ ประกอบอาชีพแล้ว
อ่าใช่ ครูที่สอนจะใช้แบบบรรยายผสมสื่อเช่นรายการโทรทัศน์วิทยุห้องแลบคอมพิวเตอร์ นะพาศึกษานอกสถานที่ครับนี่เขาเน้นมากครับ
อันนี้แปลว่าเติมแล้วเพราะแต่ก่อนคงไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่แปลว่าเขาตามโลก
ครับ ครับ
นะฮะ
นักเรียนทุกคนต้องเข้าชุมนุมกิจกรรมต่างๆจนถึง สิบแปดนาฬิกา
โอ้นี่นี่ยิ่งกว่าเด็กเรานะ
กิจกรรมเลยนะ
เดี๋ยวนี้โรงเรียนผมดูบ่ายสองบ่ายสามเลิกแล้วนะ
อืมนี่เราเน้นเรื่องกิจกรรมนะ
นี่ยังอยู่นะ
ไม่ได้เล่นเรื่องไปไปเลยครับไม่ใช่ไปตรวจวิชาเน้นเรื่องกิจกรรม
อ่า
มาถึงนี่ครับม สี่ ครับม สี่
อ่ะมปลายแล้ว
จัดให้มีเรียนสองกลุ่มวิชาครับวิชาพื้นฐานทางวิชาการนะครับกับวิชาพื้นฐานด้านธุรกิจการค้าเห็นไหมเขาสอนเขาสอนเรื่องการค้าแต่เด็กเลยไหมปลูกฝังเลย
อ้าว
นะฮะ
ประเทศเขาค้าขายเป็นหลักนี่
แล้วเขาก็เติบโตได้ด้วยธุรกิจเห็นไหมครับ
อืม
ดูดิครับทุกวันนี้ลืมตาขึ้นมาในเมืองไทยมีตรงไหน
แต่สังเกตถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องหลักของประเทศเขามาจากศิลปะคุณธรรมก่อนนะ
บ้างครับที่เราไม่เจอ วันนี้ประเทศไทยลืมตามาก็เจอของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ
ใช่
ใช่ไหมครับเพราะเขาสอนเรื่องนี้
เออ
แต่เขาสอนปลูกฝังมาตั้งแต่อนุบาลจริงๆนะ
อืม
วางเป็นระบบเป็น pattern ที่สวยงามมากนะ
ครับ
ว่าทำนี้เพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรชัดเจนมากนะครับ วิชาพื้นฐานทางวิชาการก็มีนะอาจารย์
นี่เหมือนพิมพ์เขียวชีวิต พิมพ์เขียวชีวิต
ใช่เขายังเน้นภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ
ฮะ
ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่คือเด็กมสี่
อืม
ขนาดม สี่ ยังต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับม ห้า ครับไปวิชาที่เป็นสาธารณะมากขึ้นครับนะครับยึดโปรแกรมการเรียนรู้ในด้านวิชาการนะครับม หก ปีสุดท้ายครับเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยอย่างเอาเป็นเอาตาย
ไอ้นี่ก็ถือว่าเครียดอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ
ฆ่าตัวตาย
ครับ
เขาก็พยายามแก้ไขอยู่นะแต่ว่ามันจริงๆอาจารย์เข้าผิดที่นี่คือชีวิตคนละละคนละเรื่องนะ
ครับ อืม
เข้ามหาลัยนี้แปลว่าคุณทำบริษัทนี้แล้วเขาไม่ลาออกอยู่ทั้งชีวิต
ครับ อืม ใช่ใช่ญี่ปุ่นจะจ้างตลอดชีวิตครับ ญี่ปุ่นเขาจะโกรธมากครับถ้าบอกว่าถูกซื้อตัว
การเปลี่ยนงานเนี่ยถือว่าเป็นความล้มเหลวนะ
ถือเป็นไม่ไม่ไม่มีความจงรักภักดีต่อองค์กร
อืม
ถ้าคุณเลือกจะอยู่กับโตโยต้า
คุณต้องเรียนมหาลัยนี้ด้วยนะ
คุณก็ต้องอยู่โตโยต้าไปตลอด
ต้องเรียนที่นี่ถึงจะเข้าโตโยต้านะ
ไม่ใช่ว่าจะโดดไปอยู่ฮอนด้าไม่อย่างผมเนี่ยเพิ่งจะไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับไทยน้ำทิพย์ของโค้กมา
เออ
ผมชัดเจนไหมครับภาพของโค้กคนที่อยู่บริษัทไทยน้ำทิพย์โค้กไม่มีวันกินเป๊ปซี่
อืม
ใช่ไหมครับคนเป๊ปซี่เขาก็ไม่กินโค้ก
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ
เขาก็ต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์เขาก่อน
นี่คือ step
ไม่ใช่ขายอย่างหนึ่งกินอีกอย่างหนึ่งอ่ะบางคนบอกว่าอุ๊ยอิสระเสรีภาพอาจารย์
นี่คือสไตล์ของ ไม่ไม่สไตล์ญี่ปุ่นก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับต้องมีความจงรักภักดีครับ
เออไม่ซึ่งก็ถูกไง
นะฮะ
ถ้าคุณยังไม่เชื่อในผลิตภัณฑ์ที่คุณขายแล้วคุณจะขายได้ไง
เออแล้วจะขายได้ไง ตัวเองขายโตโยต้าแต่ว่าขับ
Honda
ฮอนด้า คนไปก็จะรู้สึกเอ้ยแล้วถ้าดีจริงทำไมคุณไม่ใช้อ่ะใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับการเรียนเข้าต่อมหาวิทยาลัยนั้นกดดันให้เด็กกวดวิชาครับเราก็มีกวดวิชานะครับ
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่ใช้อ่ะ
ครูญี่ปุ่นจะได้คนเก่งมาเรียนครูครับเออ
อืมนี่คือสิ่งสำคัญแม่พิมพ์
และเมืองไทยครับที่ผ่านมา
อืม
เอาอาจารย์อาจารย์เรียนจบสวนกุหลาบคนที่ top top เรียนเก่งๆในในชั้นของอาจารย์เนี่ยเลือกครูไหม
ก็ แพทย์วิศวะเนี่ย
ใช่ไหมแพทย์วิศวะสถาปัตย์ เภสัชพวกนี้ฮะ
นิเทศศาสตร์ รัฐศาสตร์
ท้ายๆก็จะกลายเป็นครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์มักจะเป็นอย่างนั้น
เออ โดยนิสัยเราก็ไม่ชอบเรียนครูอยู่แล้ว
นี่ นี่คือความต่างของของญี่ปุ่นญี่ปุ่นคนเรียนเก่งต้องเป็นครู
ครับ ก็ควรจะต้องเป็นงั้นเพราะเป็นแม่พิมพ์
ใช่ครับ
เป็นเป็นน้ำน้ำเชื้อหัวแถวอะเอาพูดง่าย
ถ้าคนสอนไม่เก่งและลูกศิษย์จะเก่งได้อย่างไร
ๆเออหางมันจะจางกว่าหัวกะทิอะหัวกะทิ
ใช่ วันนี้เขาบอกเลยครับถ้าถ้าลอกข้อสอบอนาคตจะได้เป็นนักการเมืองเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่รู้จริงหรือเปล่า
เป็นลูกนักการเมืองก่อน
ก็ไม่รู้ใครก็เราจะเป็นนักการเมืองใช่ไหมครับเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วบอกคนที่เรียนไม่เก่งก็จะถูกส่งครูส่งเรียนครูแต่ตอนนี้การศึกษาเรากำลังจะปรับนะครับให้มีครูพันธุ์ใหม่ที่อยากให้ครูเป็นคนที่เรียนเก่งให้ค่าตอบแทนเขาต้องสูงนะครับเพราะเขาเป็นคนที่ผลิตบุคลากรต่อไปจะได้แข่งขันกันไปนะครับได้รับการยกย่องจากสังคมสูงแต่เมืองไทยวันนี้กลายเป็นฮะครูกลายเป็นเลยครับอาชีพที่เป็นหนี้เยอะไประดับต้นๆชอบประชาสัมพันธ์ออกมาแบบนี้คือจะเป็นหรือไม่เป็นผมไม่รู้แต่ทำไมต้อง
อืม อืม ใช่ ความต้อยต่ำจริงๆมันเป็นหนี้ทุกอาชีพแหละ
ทุกอาชีพแต่ทำไมต้องสร้างภาพออกมาว่าครูเนี่ยเป็นหนี้เยอะเด็กก็เลยไม่อยากไปเป็นครูไงฮะ
ครูเป็นหนี้ พระไม่เป็นหนี้นะ
ฮะ
เป็นพระไม่เป็นหนี้
ไม่เป็นนี่เพราะว่า <laughs> ทรัพย์สินเยอะใช่ไหมฮะ
ละหมดแล้ว
ละหมดแล้วอ๋ออ๋อมองโลกในแง่ดีจริงเนี่ยอาจารย์กบนะนะฮะดูนะครับครูเนี่ยมีการประชุมสัมมนาวิชาการเขามีครับแต่ว่าอย่างไรก็ช่าง
อืม ครูก็ต้องพัฒนา
ครับ มาดูโรงเรียนกวดวิชาครับ
อ่า
โรงเรียนกวดวิชานะครับนะฮะ
จูกู
เป็นโรงเรียนเอกชนสอนนอกเวลาปกติและเสาร์อาทิตย์
อืม
ครูที่เก่งมีเทคนิคการสอนที่ดีสอนติวเข้มข้นขึ้นเน้นคณิตศาสตร์ญี่ปุ่นอังกฤษวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์ เด็กจะเข้าโรงเรียนเด็กเล็กจะเข้าโรงเรียนนี้ครับเพื่อเรียนเปียโนศิลปะศึกษาว่ายน้ำลูกคิดคือเรียนลูกคิดอยู่นะอาจารย์
อืม
ยังเรียนลูกคิดอยู่เพราะลูกคิดคือต้นกำเนิดของอะไรครับ
ไฟดับทำงานได้อะ
อ่ามันเป็นต้นกำเนิดของเครื่องคิดเลข
ถูกไหม
ครับ เด็กวันนี้
มันมันมันเป็นเลขฐานฐานฐานหนึ่งฐานสิบฐานสอง
อ่า เด็กสมัยนี้ไปตลาดต้องใช้โทรศัพท์กดครับเวลาคิดอาหารเวลาซื้อของ
ทอนเท่าไหร่ หารกันในโต๊ะแต่ละกี่บาท
ต้องใช้เครื่องคิดเลขครับแม่ค้าคิดเองแป๊บเดียวครับ
เรื่องในใจหายหมดแล้วเพราะเพราะนอกใจกันหมด
เออเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะ หนึ่งใจโอเคนะครับเนาะ เขาบอกว่าอะไรครับตายเสียยังดีกว่าอยู่อย่างไร้เกียรตินี่คือสิ่งสำคัญของญี่ปุ่นที่ปลูกฝังมา
โอ้นี่สำคัญ ถึงฮาเรคิรีไง
ครับ
ทำผิดอะไรนายก โดดผาตายแล้ว
ครับ
อืม
ของเราเป็นไงครับเมืองไทยเป็นงั้นไหม
เออนี่ผมถือว่าเป็นพิมพ์เขียวชีวิตแล้วก็เป็นพิมพ์เขียวของชาติเลยนะ
ครับ
ที่ทำให้ไม่แปลกใจว่าทำไมประชากรญี่ปุ่นเนี่ยเติบโตขึ้นมาพูดตามตรงทุกสังคมมีโจรมีคนชั่ว
ไปดู ครับ ครับ อืม
แต่โดยส่วนใหญ่เรามองไม่ค่อยเห็นเขาก็มีระบบมีกฎหมายของเขาใช่ไหมก็ยังมีคนฝ่าไฟแดงก็มีแต่ก็ผมก็ยังไม่เห็นนะ
ครับ ใช่ อืม จริงๆแล้วเรามีเรื่องญี่ปุ่นพูดเยอะเลยนะ
คนโกงก็มีแต่ก็ถูกจับ
เยอะฮะ อยากพูดเยอะเลยแต่ว่าเจ้าที่เราหมุนหลายรอบเนี่ยหมุนหมุน
เออหมุนนิ้วบอกว่าเดี๋ยวให้พูดอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบเอาอีกรอบละอีกรอบละอ่ะอ่ะ
<laughs> ไม่ละครับก็ไว้คงจะต้องมาพูดกันอีกครับทั้งในเรื่องของญี่ปุ่นแล้วก็ในเรื่องที่ค้างไว้คือเรื่องของอาเซียนนะครับซึ่งเราจะต้องเปิดกันต่อไปอย่าลืมนะครับโทรกันมา
อ่า ครับ อืม เจออาทิตย์หน้าเราเจอกันแล้วอาเซียน ครับ
สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม เอส เอ็ม เอส นะครับกับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 และเว็บไซต์
ดับเบิลยู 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 อาจารย์จักร เอฟ ซี ดอท คอม ครับเข้าไปดูกันครับ
อ่ะนะฮะพบกันได้ครับแล้วก็พบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ครับอาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรและผมกฤษณพงศ์
ครับ
เกียรติศักดิ์ในรายการคนแคระบนบ่ายักษ์สัปดาห์ต่อไปสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ